Hello មងេសផារ៉ាងណាក៏ទីរអួងងក៏តតាមនេះដែរណាអូមីក៏ប្រងតក៏ដែរញ៉ៃណាតទីអូមីគេចាក់ស្ដេនៅមញ៉ៃណាមកមីគេចាក់ដែរមកដែរកែនោះក៏កែអទៅណាមីគេចាក់ស្ដេតទីបាក៏ទីញ៉ាវ Happy birthday ណាអីចាទីអូក៏ដេរវីនោះណាអូក៏ដេរវីនោះទេដេរវីបឡតទេអូម៉ាក់មកទេណាអូម៉ាក់មកទេតទេអូក៏ដេរវីនោះ អូខេណា អូខេសនផតក៏អបយញីកោមកចកនោះណា អើយនោះអាកុកនេះទេនៅមកទេឌីក្លឌីអាមកពីស៊ីណាមកឌីចាទៅពីស៊ីយ៉ាឌីកុកទៅដែរណា
You bang harder than 4th of July. I think I can go all night.
ยืนยืน
The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning.
เดินข้างเออ
I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you.
รู้นะเพื่อนรัก
ตอนนี้คือฉันเริ่มกลัวแล้ว
สักครู่นะเพื่อนรักอ่ะพลังหนังเย็นจ้ะสักครู่นะเพื่อนรัก ไม่เห็นอะไรใช่ไหม
มันไม่เห็นอะไร
บ้านนางบ้านนางเพื่อนรัก
มันเห็นแต่สีเหลืองๆนะเธอพอเป็นมันสีเหลืองไง
ไม่เป็นสีเหลืองเหรอ หลับตาไหม แป๊บหนึ่งอ่ะโอเคนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันเกิดเพื่อนของฉัน <laughs> เพื่อนน้องครีนนะคะ วันนี้ก็จะมาเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะ จะมีสองรางวัลให้ แต่ว่าจะให้เลือก จะ
ไม่อยากเลือก
จะให้เลือกสองรางวัลนะ จะให้เลือกสองรางวัลแป๊บนึง
ไม่อยากเลือกอ่ะจะอยากได้ทั้งหมดเลยใช่ไหม ไม่บอกว่าจะเซอร์ไพรส์ฉันจะแต่งตัวสวยๆอ่ะ
แบบจะมีสองรางวัลนะคะ แต่ว่าให้เลือกนะคะ มองไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
โอเคอย่าขยับนะ
เออเออ
จะให้เลือกนะ จะให้เลือกแป๊บนึง
โอ๊ยตื่นเต้น
ฉันตื่นเต้นแทนเธออะแป๊บนึงนะจะให้เลือกเธอมองไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
ข้างล่างก็ไม่เห็นเลยนะ
อ่ะ
เชื่อใจไม่ได้
ก็หลับตาไว้ไม่เห็น
หลับตานะหลับตานะ
อืม
คือจะมีสองรางวัลนะคะ แต่ห้ามจับนะ ฉันจะไม่ให้มันเลือกยังไงวะเนี่ย โอเค
อ่ะถ้าเลือกไม่ถูกก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
คือเลือกถูกอันไหนคือได้อันนั้นเลย
โอ้ ย
ก็คือมีสองรางวัลนะคะ ก็คือ
มันเท่ากันไหม
มัน คืออ่ะมันจับได้นิดนึงอ่ะเอานิ้วแบบนี้ขึ้นมานิ้วนึงเออนิ้วนึงนะคือให้จับนิดนึงเอ้ยก็รับนี่แล้วก็รับนี่รับจำหน่อย พอแล้วก็อีกเดี๋ยว อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ เอากระรุยมันทอบหลอนแม่มันเจิดนะ แกแม่มันเจิดแกไปปลาตัวนะปลาตัวมันตาย
เอามัวอะไร
มัว มัวร้อนมัวร้อน รางวัลที่สอง
โอ้ยโอ้ยของมอสเลย โอ้ยน้องกลัวมันนิ่มอ่ะโอ้ยฉันต้องมาแบบไม่นอนมันต้อง มันกรองมันดอน
จะให้เลือกนะถ้าเธอเลือกก็คือได้เลยนะถ้าเธอแบบ เอาไปเลยไปก้าวไปก้าวไปก้าวเลยจะ
เงา เงาเด็กหลานมา
เงาเด็กหลานสมบ้านหนู
อ๋อมันกลายสบายโอ้ยโมก็พลอยไปแต่ดอน
เงาเด็กหลานสมบ้าน
แต่น้ำพี่เติมไปหนาหมอไปแล้ว
ไอ้นั่นกินไปดอนกะฮะกินแบบ กล้องมันยี่กะฮะไอ้มาตอบเลยฮะรับจะมาตอบเลยฮะนี่รับก็รับร้านยี่เต็มมาเลย
โอ้ยยังกรองแต่ เอ๊ะมาแล้วมา
เมื่อไรเด็กจ้าเลยเนี่ยเด็กอามบิ๊กซีจะอุ้มแมงมาแล้ว
โอเคโอเคเนี่ย ไม่กรองมันเราไปปะ
กินไปกล้องก็จะเดี๋ยวกินไปกล้องก็ที่ตะเปยไปดอนเขาเดี๋ยวกินไปดอนก็ได้เกิดเปยไปกล้องกัน
อ้าว
<laughs> เลยกินให้ยาระเขากินยาระเขารู้ไปกล้องก็ที่เขากระเปยแบบไปดอนก็กล้า ยาระเขากินไปดอนก็ที่ให้เขากระเปยไปกล้องก็กล้า
รู้ว่ามันอะไรไม่ดอน
ไม่ดอนคือจะเอาไหมก็คือถ้าเอาก็คือได้ถ้าไม่เอาก็คือไม่ได้ได้อันแข็ง
ไม่ดอนนี่ค่ะเราแบบ การกระแทกแน่ลง อยาก โอ้ยเราไปบ้ากลัวบ้า ก็อย่า
ช่อนจำนะฮะก็ให้มามา
เออฉัน
ช่อนจำนะฮะใช่แบบโมก่อนนะแบบโมแต่กันช่อน รับรับรับก้อยรับก้อย
รอบเลย ไหนยังไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กลิ่นอ่ะ รางวัลที่สองดม
กินมันยางอ่ะ เอามาแต่ละป่าปะ เราจะเจอละป่า
ตัดสินใจยากนะเชื่อเพราะว่ามันแพงทั้งสองปะอย่างกติถ้าปัดจัดยังกีตายเลยอย่างกติดังมาสบายอะไร
พลอยก็อะไรดูไปดังสบายแล้วก็พลอย ต้องกินกรอง
รู้ไปกล้องใช่ไหม มาตอบหล่อน
ไปไม่ต้องหรอก
เอาก็รู้มาตอบหล่อนเลยค่ะห้ามเราจะยืนยันบ่อะไรกิจระบะ รวยไปด้าน รวยไปด้าน รวยไปกลางให้ โอ้ ก็ยืนยันมาตอบเลย ก็แบบ รวยไปกลางก็จะ รวยไปกลางก็ตีก็ปอยไปด้านดีกว่า โอเค
เอ๊ะ เราว่าจะเปลี่ยน
เปลี่ยนใจไหม หรือว่าไง
ไม่เปลี่ยนแล้วมั้ง ตอนกระเป๋าเนี่ยปลายมันจะกระเป๋าที่แปลกนะ เปิดนะยัง
ไอ้เปลี่ยน ไอ้เปลี่ยน ไม่ อย่าแมงมาเลย
ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน โอ้ อันนี้แข็ง
อ่ะ กินไปกล้องแล้วนะ กินไปกล้องตีกระเปย
กระเป๋ามันกลักเลยแต่
กระเปยไปด้านกันหนูนะ ใช่ พร้อมยัง
พร้อม พร้อม
หนึ่ง
พร้อมตั้งแต่เกิดแล้ว
อ่ะ ให้จับนิดนึง จับไว้นิดนึง แบบจับทำให้ปลาตูมันหน่อยแบบนี้นะ
อะไรอ่ะ อ้าว โอ๊ย ไอ้สัก โอ้ย หวานตะกอนใช่ไหม โอ้ย โอ้ย โชคดีนะ
นี่ทุกคน เนี่ยนะ ครีมเดี๋ยวเราไปกล้องอะไรก็ปล่อยไปกล้องนะ แกะปาก
อ๋อ ยังไปกล้อง
อย่าไปเลยไปกล้อง
โอ้ย โอ้ย โชคดีนะที่ไม่เอาอันนั้นอ่ะ
นี่นะคะ แบบไม่เลือก
โอ้ย คัตเตอร์มั่วมาพอนะ
คัตเตอร์น้อง คัตเตอร์ ปอมมาที่แต่มันนั่นเนี่ย โอ้โห มันเป็นเตาอะ แกะเลย แกะเลย อันนี้เนี่ย อันน่ะ
โอเค มารักใจก็เลย โอเค
แตนแตน
โอ้ย เจ๊กอยเจ้า โอ้ย ทุกคน ฉันชอบรูปนี้อะ
น่ารักเปล่า นี่ Happy Birthday นี่วันที่ที่เธอเกิดนะคะ
เอ้ย thank you เย้ มาการะเจ้าใจเย็นหมาวน
เลิศมาก สวยนะ ฉันชอบ
สวย เย้ มาการะเจ้าจ้า
ยาวกันนะ อปัดนาวก็ได้เลยตาย อาปะนะ หำนะ แต่ก็ซอกข้ออาปะนะ ก็ซอก
โอ้ย โอ้ย อันนี้มันนิ่มๆ นะ
เด้
โอ้ น่ะ โอ้ย ยังก็ควายน่ะ โอ้ย
ก็ซอกข้อนะ ได้เลยตาย อ่ะ เขาเส้นก้อยก็ ไก่นั่นไปหน้าตากระเป๋า
กูซอกคอนะโดยตายเนี่ย
โอเค งอเนาติงอตาวันไหนที่ก็เกตาตะไซนะตะไซจัดใส่กายาก็ก็ลอยกันเยอะแล้วตอนที่กลนชีก็เกตอนหลอนชีก็เกตาย
ฮัลโหลจิก็แต
ฮลอนชีก็เกตายตอนเตละปั๊มเงยทับตอที่เผาที่ก้อนนะบาวอนโอเคนะสันนิพาตกับตั้งกงสัมภาษณ์รามงอยอายกลาดนะ
ตั้งกันได้
โอเคบาย